สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มาพ้อกับมะลิคือเก่าคือเดิมจ้า แม่ค้าออนไลน์นะจ๊ะเนาะ ขายครีมลาบูน่า สบู่ลาบูน่า สบู่ M9 พี่น้อง สร้อยเงินแหวนเงินเนาะจ้า มื้อนี้ก็ไปทำบุญมาก็แวะซื้อกับข้าวอยู่ตลาดเนาะจ้ะเนาะ ไปประมาณคลอง 15 นี่แหละจ้ะเนาะ คลอง 15 โอ้ ไปเจอแม่ค้าเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงมาเนาะจ้ะเนาะ ก็ซื้อเลยละจ้า 120 บาทนะคะ ถือว่าไม่แพงเนาะทุกคน แล้วก็มีแม่เป้งอะ ถุงละ 50 โอ้ย ได้ตั้งเยอะ เยอะมากได้อะ นี่นะ เดี๋ยวมะลิจะเทให้ดูนะคะ เทไป หลายอีหลีพี่น้อง หลายอีหลี แบบใหม่ๆ สดๆ เลยนะ ใหม่ๆ สดๆ เลยนะ มีอันพี่น้องเบิ่ง มีมดแดงเป็นๆ นำ อันน่ะ เขาเจ้าบ่ได้ใส่แป้งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ผ่านแป้งเนาะ บ่ได้ผ่านแป้งหยังเลย แบบใสงามแฮง ใสงามแฮงอีหลี
ทุกคน
ใสงามแฮงอีหลีพี่น้อง เนี่ย เบิ่ง
แม่เป้งซื้อมา 50 บาทถูกมาก
เนี่ย 50 บาท
โอ้ย อย่ากัด อย่ากัด
อันนี้แม่เป้ง บักหลายๆ มันตัวนี้ก็หลายคือกัน หลายคักหลายแฮง โอ้ย แบบตาออนซอนพี่น้อง โอ้ย นี่สิมาก้อยไข่มดแดงให้เบิ่งเนาะ นี่นะ ก้อยไข่มดแดงให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ก็แกะถุงนี้ก่อน แกะถุงนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แกะถุงให้เบิ่งก่อน ว่าแม่เป้งมันนะ โอ้ย งามคักงามแฮง อันใหม่ๆ สดๆ เนาะ เดี๋ยวมะลิจะทำยำ ยำใส่ตะไคร้อะไรกินเนาะ ยำแม่เป้ง กินกับผักอีเลิศอะพี่น้อง ใบผักอีเลิศก็คือใบชะพลูเนาะทุกคน ใบชะพลู นี่ สดๆ ใหม่ๆ งามคักงามแน่ โอ้ย อยากบอกว่าคือสิแซ่บแฮงพี่น้อง คือสิแซ่บแฮงอีหลี บอกแล้วน้ำลายไหลเนาะ ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ ยั่วๆ กับมะลิเด้อค่ะเด้อ เทลงไป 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 เทซ่าแท้ โอ้ย อยากเห็นเนาะ มื้อน่ะ มดแดงแล่นกันลุนๆ ลายๆ พี่น้อง จะว่าสดบ่สด อะ อ้าว มะลิบ่ได้ขี้ตั๋วขี้ต้มเนาะ อัน เขาเจ้าแหย่มาจากป่าเลยเพิ่นว่า เพิ่นว่ามาจากป่าสดๆ ใหม่ๆ เลยนะ เพิ่นว่า เพิ่นขายบ่แพงพี่น้อง 120 ได้ตั้งบักหลาย คันคืออยู่ตลาดเฮาเนี่ย ซื้อเป็น 300-400 พุ้นเด้ จั่งสิได้กินอันไข่มดแดงประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เออ
เตรียมแล้ว
ไข่มดแดงประมาณนี้ มะลิก็เคยไปซื้ออยู่ตลาดอะ แต่ว่าเขาเจ้าแช่แข็งเนาะ อ่ะ มะลิก็แบ่งครึ่งเนาะ ย้านกินบ่เบิดคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ แบ่งครึ่ง อาจสิก้อยไข่มดแดงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มาจ้า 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 ก้อยไข่มดแดงแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮาเนาะ แรกๆ ก็ใส่ผงนัวลงไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ ใส่หลายก็หล่นเบิดเนาะ หล่นเบิดก็แฮงไคแน่ จั่งบ่ยากถอนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าเรื่องผมดอก ผมร่วง ผมร่วง ใส่ข้าวคั่วไป ใส่ข้าวคั่วไปแล้ว ใส่บักพริก บักพริกป่นเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกป่นบ้านเฮาเนาะ โอ้ย ใส่หลายเผ็ดหลายเด้อพี่น้อง คันไผมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ ใส่พอดี แต่ หูย แต่ว่า <laughs> เผ็ดอันมันเผ็ดแฮงอีหลีเด้อ แบบเผ็ด เผ็ด เผ็ดเนี่ย เผ็ดแฮงอีหลีพี่น้อง ใส่ไปก็ใส่ปลาร้าเนาะทุกคนเนาะ ปลาร้า เพิ่นว่า เอ้า ก้อยไข่มดแดงเจ้าคือใส่ปลาร้า เอา ก็ข้อยมักนัวเนาะ บ้านข้อย อันกินปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเราชอบปลาร้านะคะ ปลาร้าเราก็ใส่ลงไป แล้วก็เอาน้ำปลาลงใส่แน่พี่น้อง น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาใส่เข้าไป ใส่หลายเค็มหลายเนาะพี่น้องเนาะ มักเค็มก็ใส่เข้าไป ข้อยมักเค็มเนาะ ข้อยมักเค็มข้อยก็ใส่เข้าไปแล้ว บ่ต้องห่วงเรื่องเค็ม เพราะว่าข้อยมักเนาะ ใส่ต้นหอมลงไป คนๆๆๆๆ พี่น้อง คนๆๆ เอาคนเด้อ คน บ่แม่นคนเป็นๆ เด้อ คน คนไข่มดแดงเนาะ บ่แม่นคนอัน <laughs> ที่แบบว่าคน คน คนมา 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 เพิ่นสิว่า อันคนไข่มดแดงเนี่ย ภาษาไทยมันก็เรียกว่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ภาษาลาว ภาษาไทยปนกันเลยบัดนี้ เอ้า เหลือแต่ภาษาเขมรล่ะที่เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้อง ถ้าอยู่บุรีรัมย์ก็สิเว้าเป็นอยู่ดอก <laughs> อยากเว้านำเขาแน่เนาะ แต่เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว แล้วบาดนี่ แล้ว แล้วพี่น้อง แล้ว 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 มากิน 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 ว้าว สุดยอด Amazing แซ่บ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ป๊า คัก คักแน่ แซ่บกว่าลาบงัวอยู่ดอก มันแซ่บกว่าลาบงัวอยู่ดอก ไข่มดแดงนี่นะ สิว่าได้ว่า ลาบงัวมันกินบ่อยเนาะ
ว้าว
ไข่มดแดงนี่มันหากินยาก ก็ต้องมันจะแซ่บอะ คนละอย่างกับลาบงัวกับจิ้มจุเนาะ อ่ะ จิ้มจุ จิ้มจุ เพิ่นว่า อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย
ค่ะพี่น้อง
พ้อกับมะลิคือเก่าจ้า
มื้อนี้สิบอก ไปทำบุญมาวันเข้าพรรษาทุกคน ไปแวะตลาดตรงคลอง 14 ไปคลอง 15 มา ไปแวะตลาดตรงคลอง 14 ไข่มดแดงพี่น้อง โอ้ย ไข่มดแดง ตัวมันแย่มาใหม่ๆ <laughs> มึงแน่แม่มันยังเตะยังไตอยู่เมีย ยังไตอยู่ อันบ่ได้ผ่าน บ่ได้ใส่แป้งหยังเนาะ ไข่มีแต่ตรงๆ มาซื้อแม่เป้งมาพร้อม แล้วมันเป็นอยู่ อู้ แซ่บคัก แซ่บคัก พี่น้อง มื้ออื่น จ่งไว้อยู่ มื้ออื่นสิแกงใส่มดแดง แวะตลาดสดยังว่าไข่มดแดง เดี๋ยวสิเอาคลิปลงให้เบิ่งนะพี่น้อง ตอนเฮ็ดยังบ่ได้เอาลงดอก ยังบ่ได้เอาลงดอกเนาะ ตอนเฮ็ด ตอนเฮ็ดยังบ่ได้เอาลงให้เบิ่ง กินก่อน มื้อนี้เลยมาอัดคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ไลฟ์สดเนาะ สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ ใบอะไรนะ คนไทยเขาเรียกใบตูม ใบตูม มันใบมะตูมบ้านเฮาละ ใบมะตูมบ้านเฮาอะ หมากมันกินได้เนาะ แซ่บดี ไข่มีแต่ไข่ตึงๆ คือเห็นบ้านเฮาเลยเนาะ ในมดแดงยังไต่อยู่ ยังไต่เป็นตัวดุ่มๆ อยู่ อันแถวคลอง 15 คลอง 14 อ่ะ ยังมีกินนะทุกคน ถ้าใครอยากไปตลาดในวัดอะไร ไม่ได้ถ่ายให้ดู ถ่ายแต่ที่ขายของ ลืมถ่ายวัด วัดอะไรนะ ที่เราแวะซื้อเนี่ย ไม่ดู ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย โอ้ย ลืม คน เดี๋ยวทุกคนไปอยากไปแวะซื้อเนาะ ลืมวัด ลืมวัด แต่รู้ตรงว่าตรงซอยที่เขาขายต้นไม้เยอะๆ น่าจะเป็นคลองระหว่างคลอง 15 กับคลอง 14 คลอง 13 ไข่มดแดงสดๆ ใหม่ๆ ตลาดอยู่ในวัด ไม่รู้วัดอะไร ไม่รู้ ไม่ได้บอก ไม่ได้ลืมถ่ายให้ดู
มัวแต่หิวข้าวเนาะ วันนี้ตระเวนวัดทั้งหลายวัดเลยทั้งวันเลย แซ่บอีหลีพี่น้อง ไข่มดแดงเน้นๆ คลอง 5 คลอง 15 คลอง 15 คลอง 14 มีเด้อ ทุกคน ถ้าใครอยากกิน มีขายตั้งหลายเจ้า อันนี้มะลิซื้อมา 120 ซื้อมา 120 พี่น้อง แซ่บดีพี่น้อง ไข่มดแดงแซ่บครับ บ่ได้กินมาหลายปีแล้ว วันนี้เมือบ้านเนาะ โชคดีอีหลีมื้อนี้ กลับมาจากวัด วัดอะไรอ่ะ ที่เราไปอ่ะ คลอง 15 วัดกสิทธิ์เหรอ
วัดประสิทธิ์
วัดประสิทธิ์
สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ กินอิ่มแล้ว